ตื่นตา ฝูงวาฬเพชฌฆาตดำโผล่หมู่เกาะสิมิลัน
นี่ต้องบอกนะคะ พอมนุษย์โลกเนี่ยหายไปในช่วงนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่หายแบบไปถาวรนะหมายถึงแบบ
หายออกไปจากธรรมชาติในสิ่งที่มันควรพวกสัตว์ที่เขาอยู่กัน
คือแบบว่าช่วงแบบเก็บเนื้อเก็บตัวกักตัวการหลายๆจังหวัดปิดหลายๆเกาะปิดปุ๊บนะคะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าธรรมชาติตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเหมือนฟื้นฟูได้เต็มที่
ใช
นะล่าสุดต้องบอกว่าเป็นภาพที่ไม่เคยมีใครได้พบเห็นมาก่อนแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เขาก็บอกเลยนะคะ
่
ว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยทีเดียว
ครับ
ที่เห็นฝูงวาฬเพชฌฆาตจำนวนเป็น10ตัวเนี่ยนะคะ
ครับผม
มาโผล่อยู่กลางทะเล
อุ้ย ขนลุก
ที่กระบี่
ขนลุกจริงๆนะเนี่ย
ขนลุกเลยใช่ไหม
จริงๆ
เนี่ยต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยทีเดียวนะคะมีข่าวนี้มาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
นี่สวยงามมากๆเป็นภาพที่ไม่คุ้นตาเลยทีเดียว
สุดยอดมากที่บอกเลยว่าขนลุกเลยเพราะว่าโหเวลาที่สัตว์โลก ได้ออกมาในอยู่ในที่ของมันแล้วมันช่างสวยงามจริงๆนะครับ
เนาะ
ฝูงวาฬเพชฌฆาตดำจำนวนกว่า10ตัวนะครับแต่ละตัวความยาว 3-4 เมตร
อืม
ว่ายน้ำหากินอยู่ข้างเกาะรอกอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่โดยทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับได้บันทึกภาพไว้ขณะกำลังลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยภายในทะเลเขตอุทยานซึ่งพบว่าวาฬลักษณะนี้ไม่เคยพบมาก่อนครับสร้างความตื่นตาตื่นใจแก่เจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก โดยทางเจ้าหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเผยว่าวาฬฝูงนี้ครับที่ผ่านมาไม่เคยพบในพื้นที่มาก่อนแล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากคือเป็นความสมบูรณ์ของท้องทะเลกระบี่เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งขณะที่ทางดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะ นักวิชาการทางทะเลชื่อดัง ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวค่ะระบุว่าฝูงวาฬเพชฌฆาตดำที่อุทยานหมู่เกาะลันตาขึ้นมาอาบแสงอาทิตย์อัสดง บอกแบบฟันธงเลยว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปีไหนนะคะสะใจเท่ากับปีนี้ ทั้งพยูนทั้งฉลาม ทั้งวาฬมากันท่วมทะเลนะคะ ทบทวนกันอีกที1วันเจออะไรบ้างนะคะ ฝูงพยูนที่ตรังรวม30ตัว ฝูงฉลามหูดำที่มาหยานะคะ30กว่าตัว ฝูงวาฬเพชฌฆาตดำที่ลันตาเนี่ย10-15 ตัว ก็เน้นย้ำนะคะว่านี่แค่1วันเท่านั้นนะคะ เราเจออะไรแบบนี้เนี่ยกันแบบทั้งวันเลยทีเดียว และเฉพาะที่3อุทยานใน2จังหวัดกระบี่กับตรัง เมื่อมนุษย์หายไปนะคะ ทะเลต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากขึ้นจริงๆ อยากเห็นทะเลแบบนี้อยู่กับเราต่อไปนานๆนะคะ เราต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วก็วิธีการอยู่ร่วมกัน เราต้องรักกันให้มากกว่าเดิม แล้วก็ขอขอบคุณภาพนะคะ จากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาด้วย ซึ่งต้องบอกว่าวาฬเพชฌฆาตดำนะคะ ไม่ใช่วาฬแต่ว่าเป็นโลมาขนาดใหญ่อันมีความยาวได้ถึง6เมตรเลยนะคะ แต่ว่าปกติเนี่ยก็จะเล็กกว่านั้น ในไทยเคยพบส่วนใหญ่จะยาวประมาณ 3-4 เมตรค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ยังคงเรียกว่าวาฬเหมือนกับวาฬออก้าวาฬเพชฌฆาตที่เป็นโลมาขนาดใหญ่เช่นกันนะส่วนภาษาอังกฤษคำว่า false killer whale นะคะก็มาจากขนาดที่ใหญ่เกือบเท่าวาฬเพชฌฆาตอีกทั้งมีโครงกระดูกที่คล้ายคลึงกัน แม้ว่ารูปร่างและสีจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ มีพฤติกรรมรวมฝูงกันแบบแนบแน่น บางฝูงอาจจะมีจำนวนเนี่ยนับร้อย แต่ที่พบในไทยส่วนใหญ่นะคะ อยู่ในระดับ 10-20 ตัว จะพบได้ทั่วโลก ในไทยนะคะ พบได้ตามทะเลเปิดน้ำลึกหรือว่าเกาะห่างไกล เช่นเกาะซิมิลัน เกาะเต่าหรือว่าเกาะราชาค่ะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีการพบเจอวาฬเพชฌฆาตดำในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
ครับ
และที่สำคัญค่ะวาฬเพชฌฆาตดำถือว่าเป็นสัตว์คุ้มครองของไทยด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวนะคะจากคมชัดลึกค่ะ